ที่เป็นกระดูกทับเส้นนะคะ ปวดที่หลังเวลาก้มก้มแล้วมันกึกเดียวอะค่ะ แล้วทีนี้ มันก็เลยปวดหลังมาประมาณ3 วัน 4 วัน ทีนี้พอที่อาจารย์สืบวิชารุ่นที่ 29อะค่ะ ก็น้อมจิตตามอาจารย์ ขาหนูที่บวมมาประมาณ2 หรือ 3 วันนี่แหละค่ะ ตอนเย็นมาเลิกงานมานี่ มาดูขาตัวเองมันหายบวมไปเลยค่ะ คิดว่าโอ้ตามที่เราน้อมจิตตามอาจารย์ แล้วก็ที่อาจารย์สืบวิชามาแล้วก็หนูดูขาตัวเองนี่มันหายบวมตั้งแต่วันนั้นเลยอะค่ะ
แล้วอาการกระดูกทับเส้นล่ะครับ มันเป็นยังไง
ตอนนี้ก็ไม่มีอาการค่ะ ขาที่มันปวด ที่มันปวดลงขาลงสะโพกอะค่ะ อาจารย์ ตอนแรกปวดหลังอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทีนี้มาลงขา ตรงขาใต้หัวเข่าเนี่ยค่ะ ปวดมากนอนไม่หลับ แต่ตั้งแต่วันที่อาจารย์สืบวิชาวันที่ 29 แล้วหนูน้อมจิตตามอะค่ะ มันก็หายปวดไปเลยค่ะ
โอ้โหโมทนาด้วย
ที่โรงงานก็เป็นคนก็เป็นเยอะไม่กล้าเป่าให้เขาเคยพูดกับคนไต้หวันเขาก็บอกว่า หายจริงเหรอหายจริงเหรอก็เลยไม่กล้าเป่าให้เขา
อืม อืม
ค่ะ เพราะว่าหนูเคยถามเขาแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้
อืม
จริง ๆ แล้วอยากจะจับมาเป่าสักคนหนึ่งให้เขาหายลองดู
เออเออเออ
เขาจะได้เชื่อในวิชา แฟนหนูก็ปวดฟันค่ะ วันนั้นนะคะปวดฟันแกบอกว่ามาเป่าให้หน่อย มาเป่าให้หน่อย หนูก็เป่าเป่าเป่าให้แกแล้วก็หายปวดฟันเลยค่ะ อาจารย์แกบอกตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ปวดฟันอีกเลยค่ะ
ว้าว <laughs> โอ้โมทนาสาธุ
ค่ะ
แล้วทีนี้คุณแม่เนี่ย คุณแม่ของคุณหมออัจฉริยาเนี่ย แกมีอาการอะไรนะที่เป่าให้
ก็หนูเคยถามท่านท่านบอกว่า ท่านเคยไปดำนาค่ะ ไปดำนาแล้วทีนี้ขามันลงไปในขี้โคลนนะคะแล้วแกก็ดึงขึ้น แล้วก็แกบอกว่าลั่นดังกึกทีเดียวตั้งแต่นั้นมาปวดขามาเลยค่ะ ปวดมาตั้งแต่ 40 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้คุณหมออัจฉริยาเป่าทางออนไลน์ให้แม่จากไต้หวันมาบึงกาฬเนี่ย ใช้คาถาบทไหนและ
ใช้ทุกคาถาค่ะ อาจารย์
อ่าฮะ
ใช้ทุกคาถาแล้วก็หนูก็ไปเน้นที่คาถาจัดกระดูกค่ะ ท่านบอกว่าเวลาเป่านี่ เวลาหนูท่องคาถานี่มันยิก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 เหมือนเข็มทิ่มที่ขาที่แขน ที่หลังแกนะคะ
อือหือ อ่า
หนูก็เลยบอกเออดี ตอนแรกที่หนูสืบวิชาหนูก็ไม่รู้ว่า รุ่นที่28นะคะอาจารย์
อ่า
เหมือนกับว่ามันคลื่นก็ไม่ดีอะไรก็ฟังก็ไม่ค่อยได้ยินอะไรอะไรอะค่ะ หนูก็ว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนธรรมดาเหมือนเวลาเป่าตัวเองก็เหมือนมันไม่หายปวด แต่ครั้นี้ยเวลาอาจารย์มาใหม่สืบวิชารุ่นที่29หนูก็เลยลองน้อมจิตตามค่ะ
อืม
ตั้งแต่นั้นมา ที่ปากมันเป็นเหมือนยิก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 อะค่ะ
อ่า
เหมือนมัน มีอะไรกระแสอะไรยิกยิกที่ปากอะค่ะตั้งแต่วันนั้นมาหนู พออาจารย์บอกว่าให้เป่าที่ตัวเองใช่ไหมคะ
อ่า
ที่บอกว่าเวลาสวดแล้วก็ที่อาจารย์นำแล้วก็ให้สวดตามแล้วก็ให้เป่าที่ตัว3 ครั้ง
อ่า
พอหนูเป่าปุ๊บ ตอนเย็นหนูมาดูขาหนูที่มันบวมบวมมากๆอะค่ะ มันหายบวมไปเลยค่ะอาจารย์
โอ้โห อ่าเขาเรียกว่าองค์การปลุกเสกตัวผู้เป็นหมอ นะหลังจากไหว้ครูประสิทธิ์วิชาครูวาจาสิทธิ์แล้ว
ค่ะ
ที่ให้เป่าตัวเองอ่ะนั่นแหละ
ค่ะ
ก่อนจะไปเป่าคนอื่นต้องเป่าตัวเองก่อน
หนูก็รู้สึกอัศจรรย์ใจอยู่ค่ะเพราะว่าวันนั้นตั้งแต่วันนั้นขาหนูก็หายปวดไปเลยค่ะอาจารย์
อืม โอ้สาธุ